โอเคครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันครับ XSHOT Road to Jakarta นะฮะ ระหว่าง Neolution Esport Medium ครับ พบกับLeopard Tikie ครับ ฝั่งสีแดงครับ ฝั่งบุกเป็น Leopard Tikie ครับ บุกก่อนแล้วฝั่งรับก็จะเป็น Neolution Esport Medium ครับ มาดูที่แต้มแรกครับ ใครจะคว้าไปก่อนครับ ใครจะเจิมชัยแรกไปก่อน คะแนนแรกเท่านั้นนะฮะ
น้องก่อนนะเล่นด้วยได้ปะ
ยังส่องๆกันอยู่ครับ
นั่นแหละให้พี่ตุนกินแค่นั้นแหละ
ฮะ นีโอครับ เลียวผัดกัสซี่ครับ นี่เปลี่ยนชื่อไหมเอ้า อ๋อเขาแต่งตัวมาเขา คือแต่งตัวดูชุดไม่ได้แล้วฮะ ตอนแรกดูชุดครับแล้วตอนนี้ชุดไม่เหมือนกันเลยครับ กะเนียนครับเนียนเป็นฝั่งตรงข้ามครับไม่เขาไม่ยิงนะ นี่ก็ลองดูชื่อครับ
นี่ก็ได้โค้ดแล้วก็มาเติมใส่ด้วยนะ แม่งบ่งบอกมากว่าเป็นเด็กเกรียนที่สุดในสามโลก
นะครับ นี่ครับยังนิ่งๆกันอยู่บรรยากาศมาคู่ครับผ่านไป1 นาทีกว่าๆแล้วด้วยครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงโอ้โหนี่ sniper ครับซูมรอไว้เลยฮะ แล้วลั่นกระสุนไปดอกหนึ่ง ยังรออยู่ครับยังไม่ยิงกันสักทีครับแล้วปะทะกันไปแล้วโดน sniper สอยไปหนึ่งครับอัลบาทรอสครับ เลี้ยวผ่านโดนเก็บไปแล้วครับนะ ยังไงโอ้โหโดนกรอบคืนครับเหลือ 4-4 แล้วตอนนี้ครับเลี้ยวผ่านไม่ยอมเสียเปรียบแล้วเข้ามายังไงบุกต่อเลยไม่บุกครับ เสียไปหนึ่งขอได้คืนหนึ่งก็พอครับ หวังน้อยๆครับ เกมต่อไปครับ รอกันอยู่ครับ ยังไม่บุกครับเหลือเพียงแค่1 นาทีเท่านั้นครับ ฝั่งของเลียวผาดต้องไปวางระเบิดไม่งั้นก็ต้องเก็บให้หมดแล้วฮะ แต่นีโอลิชันก็นิ่งซะเหลือเกินครับ ยังนิ่งอยู่ครับ คิดว่าคงต้องหลับรอแล้วครับ ครับ มีเสียงบอกเข้ามาว่า30 วินาทีสุดท้ายครับดูข้างบนก็รู้เรื่องแล้วครับ โอเคฮะ ครับนะครับน่าจะเริ่มบุกกันแล้วครับบุกกันไปก่อนเปิดไปก่อนได้ระเบิดไปด้วยครับยังไงครับเรียบร้อยไป3คนเหลือ2คนเท่านั้นและเปลี่ยน sniper มาซูมยิงโดนยิงไปเกซี่โดนเก็บไปโอ้โห
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชัยชนะ
โหดร้ายมากอะ Neolution Esport ครับได้ไปก่อนครับ1-0 เกมแล้ว ดูเกมต่อไปครับ 1-0 แล้วครับ Neolution Esport ด้วยความนิ่งเหลือเกินครับจนวินาทีสุดท้ายครับเอาแล้วปะทะยังไงเปิดไว้เสียไป1จนได้ครับพลาดเดินออกมาก่อนครับ Neolution Esport โอ้ครับรีบเกินก็อย่างนี้ครับ ทิ้งระเบิดไว้ฮะ ให้เพื่อนเอาไป นีโอนี่ตั้งรับซะแบบ ใครนิ่งกว่าครับ ใครขยับพลาดครับ นีโอเสียไปแล้ว1คนด้วยครับเหลือนจะเสียเปรียบมาก นะครับเอาเหมือนจะปะทะกันอยู่ครับเหมือนจะเจอกันอยู่ เสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มมายังไงหาไม่เจอครับ
เข้ากล้องบ้าง
อ๋ออยากเข้ากล้องบ้างนะครับ นี่แหละครับไม่มีอะไรทำครับอู้ฮะ โยนงานให้น้องอย่างนี้ครับ นะฮะนี่คือข้ออ้างอย่างหนึ่งครับสำหรับรุ่นพี่ครับ <laughs> ผ่านไปนาทีครึ่งแล้วครับ จากการพลาดของ Neolution Esport กลืนมาครับ กลืนมาหรือกลิ่นมากลิ่นมาฮะ กลิ่นตุตุมาแล้วครับ ครับมีสัญญาณครับโผล่มายังไม่เจอใครครับ แต่ละคนก็นั่งส่องครับนิ่งอย่างเดียวครับ กดดันฝั่งของลีโอพาร์ดครับ โดนระเบิดไปหนึ่งโดนไปครึ่งหนึ่งครับ โอ้โหถึกเหลือเกินนะ โอ้ข้างนอกมีเสียงขู่กันเลยครับเอาดิเอาดิครับบุกเลยบุกเลยอย่ากลัว บวกกันให้ดูหน่อยแล้วเสียไป2แล้วครับ Neolution Esport ครับ โอ้จากการกดดันจากเสียงข้างนอกครับแข่งแบบออฟไลน์อย่างนี้ครับจิตวิทยามีผลนะ ใครนิ่งกว่าได้เปรียบครับ บุกกันแล้วบุกกันแล้วโดนไปหนักเหมือนกัน18แล้วก็เรียบร้อยครับเสียไป3เซตยังไงเหลือเพียงแค่2คนเท่านั้นครับ Neolution Esport Neolution Esport ครับเก็บสุดพาพรไปได้1แล้วเก็บเมาไปอีก1ครับ2-3ครับยังกลับมาไม่ยอมไม่ทิ้งห่างเท่าไหร่ครับ Neolution Esport บอกอยู่ครับ ยังอยู่ครับ เฮ้ยยังไงแล้ววางระเบิดแล้วด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย วางระเบิดแล้วด้วยโอ้โหโดนเก็บไปอย่างเร็วครับเหลือคนเดียวครับ เบรัสครับวางระเบิดรอระเบิดแตกครับแต่คงกู้แล้วครับ ยังบุกไม่ได้ครับเฝ้าระเบิดอยู่ครับ แล้วระเบิดเราบวกไปอย่างนี้ครับยังไม่ลดด้วยแล้วกันไว้กันไว้ตายไปหนึ่งครับต้องมากู้ระเบิดแล้วทันไหมทันไหมครับกู้ระเบิด1-1ครับ เลี้ยวผ่านได้ไหมครับเมื่อกี้ โอ้โหครับ ดุกันมากครับแต่ละคนนะ พลาดไม่ได้ครับแพ้ตกรอบไปเลยนะครับ สุภาพรครับชื่อมาเต็มครับลืมใส่นามสกุลไปอีกนิดนึงนะ <laughs> โนฟอสครับ จะเจออยู่ครับ ยิงส่องไว้ก่อนครับขู่ไว้ว่าอยู่นี่นะอยู่นี่นะแล้วก็อ้อมไปอีกทางครับ นีโอไม่ยอมเสียครับ ทุกอย่างอยู่ในความเงียบครับเรียวมีเปิดส่องมา 2-3 ลูกครับ ยังไม่โดนใครครับ ช่วงนาทีครึ่งแรก2นาทีแรกยังไม่มีอะไรมากครับถ้าไม่มีใครพลาด น่าจะบุกกันประมาณ1นาทีสุดท้ายฮะ เปิดมาก่อนครับ ยังเห็นอยู่อ้อมๆไปอยู่ครับ มีน้องเฝ้าจุดวางระเบิดเลยครับ ข้างบน นี่ก็รออย่างเดียวครับ บรรยากาศเงียบเหลือเกินฮะ เสียงดังไม่ได้ครับสะกิดนิดนึงนี่พลิกเลยครับ จังหวะเกมข้างบนครับโอ้โหยังดองๆกันอยู่ที่เดิมครับ แล้วเหมือนปิ้วปิ้วปิ้วมายังไงครับ จะบวกกันเลยไหมบวกกันเลยไหมครับเหลือแค่1นาทีสุดท้ายแล้วบวกกันเลยจะตายไป1ครับเดี๋ยวโรชันเป็นฝ่ายได้เปรียบครับเดี๋ยวผ่านเสียไป1คนแล้ว แล้วก็ปะทะกันต่อปะทะกันต่อเหมือนจะเห็นกันครับ ข้างบนจะเสียเปรียบเปรียบกันลูกแล้วทุบเข้าใส่ไหม ยังไม่เจอครับ ยังไม่เสียใครครับ มีระเบิดมาโดนหนักเหมือนกันนะ นีโอลูชั่นครับ เหลือเพียงแค่30วินาทีเท่านั้นครับระเบิดก็ยังไม่ได้วางฮะ ทีก็เจอไปเก็บไปได้2เก็บไปได้3ครับนีโอยังไม่เสียนะครับ3-2 3-2หรือ4-2ครับ4-2ไม่ใช่3-2สิ ยังไงฮะ ตบให้มิดพลิกเหลือพลิกคนเดียวครับตบให้มิดอยู่ไหนตบให้มิดเลือดก็เหลือน้อยเหลือเกินเหลือน้อยจะบุกเลยไหมครับเจ็บหนักมากถอยมาเรียบร้อยครับ นีโอชั่นอีสปอร์ตครับได้แต้มที่2ไปครับ2-1เกมแล้วครับตอนนี้ฮะ โอ้โห มาเข้าสู่เกมต่อไปครับ มาดูว่านีโอจะเอาแต้มไปหรือว่าเลียวผ่านไม่ยอมให้แต้มครับ ต้องเอาคืนมาครับตีเสมอให้ทันก่อน ปาระเบิดกันแต่รอบแรกกันแล้วได้ไปแล้วด้วยครับนีโอพลาดท่าไปฮะ จะเจอกันโอ้โหแลกกันไปครับ เหมือนกันครับเดียวแล้วก็โดนเก็บตามมา2เหลือ3-3เหลือ3-2เท่าแล้วครับ นีโอฮะนีโอเหลืออยู่2คนครับ ฝั่งของเลียวผาดก็เหลือ2คนเหมือนกัน ยังไงครับเพิ่มเลือดกันก่อนครับแต่ละคน เชียร์บุกกันอยู่บวกกันแล้วเริ่มบวกกันแล้วยังไงเชียวเชียวเลือดยังไม่ลดฮะ แต่ละคนยังเลือดเต็มๆกันอยู่ครับ ยังไม่บาดเจ็บ ขอบคุณมากครับสำหรับ อิชิตันนะ ของฝากจากวินเนอร์ ครับแล้วยังไงบุกกันแล้วเริ่มบวกกันแล้วปะทะกันไปเสียไปหนึ่งเสียไปสองครับลีโอผ่านตายเรียบครับ แต่วางระเบิดไปแล้วเอากู้ระเบิดอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ข้างบนครับกู้ เป็นนีโอลูชั่นครับได้ไปฮะ แต้มที่3ครับคิดว่ารอดแล้วเรียบร้อยครับ3-1แล้วฮะครึ่งแรก เข้าสู่เกมนี้ฮะ นีโอลูชั่นจะทิ้งห่างเป็น4-1เลยหรือเปล่าครับ ลีโอพาดก็คงไม่ยอมแน่นอนครับ ไม่ยอมตกรอบไปง่ายๆฮะ
จะเล่นก็เล่นนะไม่เล่นกันเต็ม
ปืนลั่นครับปืนลั่นแล้วยังไงครับหมูโดนเก็บไปก่อนครับเมาฮะ เมาครับโดนไปก่อนแล้วเมามากครับ ร่วงเลยฮะ มีระเบิดมาโดนเจ็บหนักโอ้โหโดนระเบิดไป2 3เหลือเพียงแค่2คนเท่านั้นครับลีโอพาดภายในเวลาแค่ไม่ถึง1นาทีครับ นะครับเหลือ2คนเท่านั้นครับกัสซี่แล้วก็สมให้นิดครับ จะเจอแล้วว่าอยู่ตรงไหนฮะอย่างอ้อมๆกันอยู่ครับนีโอยังไม่เสียเลยสักคนครับ โอ้ sniper ครับ รอคุมไว้ เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วครับลีโอพาร์ด วิ่งไปแล้วครับมีระเบิดตกด้วยมาเก็บระเบิดซะหน่อย จะเจอครับยิง cover ไว้ ถอยออกมา ตกไปมิดเลื่อนเลือนน้อยมากครับเหลือเพียงแค่นี้เองไปทำอะไรมาละพ่อแล้วบุกไปบุกไหม นั่งดูดเลือดครับ เรียบร้อยครับโดนมาเก็บศพตามครับเรียบ2 3ตายหมู่ฮะ นีโอยังไม่เสียเลยสักตัวครับ4-1แล้วครับนิโอชั่นอีสปอร์ตมีเดียมฮะ นำไปก่อนแล้วฮะยังไงเอ่ย ครึ่งแรกจะเป็นของนีโอเลยไหมฮะ แต่ลีโอพาร์ดน่าจะไม่ยอมแค่นี้แน่นอนนะ ดูกันต่อครับ โดนไปเอ้าเสียไปหนึ่งยังไงครับน้ำพึ่งน้อยโดนไปหนึ่งแล้วครับ แล้วเมาก็ตายตามกันไปฮะ โอ้บุกกันแบบยังไม่หยุดเลยครับแล้วพักกันอย่างนี้โอ้หงายเงือบไปฮะ เหลือสุภาพรคนเดียวอยู่ไหนครับสุภาพรแล้วก็ตายตามกันไปตายเร็วเลยครับ5-1ครับนีโอชั่นอีสปอร์ตครับ ครึ่งแรกครับนีโอชั่นอีสปอร์ตนำไปก่อนครับโอ้โหฟอร์มมาแรงจริงครับ แต่ต้องรอดูครึ่งหลังครับ ตอนนี้รอ2ทีมสลับฝั่งครับ ครับผม อะไรครับคาตูนครับ อ้าวหายไปไหนคนหนึ่งอะ
ลีโอขอ1 นาทีฮะ
ครับเขาขอ1 นาทีฮะ
ขออนุญาตนะครับ ครึ่งหลังฮะยังไม่เริ่มนะครับรอไปก่อน